ร้านเจ๊แขก
มาแล้วครับพี่น้องอาหารแรงรอบนี้ของบ่าวเต็มบ่าวตังครับผมมาเต็มบ่าวตัง
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องลุยสารกินแซ่บด้วยครับ
ครับผม
มื้อนี้เฮาสิมากินหยังก็
ตำ
ยำรวมปลาร้า
ยำรวมปลาร้าจากร้าน
พี่อำแลดแซ่บนัวครับ
อ้ำแรดแซ่บนัวครับ
ซื้อยังปลาแดกอำแลดแซ่บนัวนี่แหละครับ
นี่ครับปลาแดกครับผมคนขายปลาแดกเนาะนะครับ
เบิ้งครับเบิ้งครับ
แม่ครับอำแลดแซ่บนัวนะครับ
นี่ครับอ้ำแรดแซ่บนัวนะครับผมนี่แหละครับยุฉลากคุณงามนี่แหละครับผมขาวจูนพูนนี่นะครับเพชรตู้อุอยู่
มาผมมาซิมให้เบิ่งนะครับว่า
เบิ้งครับชิมชิมหยอดมันมือครับชิมหยอดมัน
อาซิมเมืองกันนะบ้าจังเป็นไง
สิแซ่บจังไดครับ
ซ่อนสดมั้งไงลูก โอ้กินข้ามหน่อยมันหลายลูกข้ามยังไง แสบๆเลยมั้ย
แล้วอีโปงจะกล้ำดู
แซ่บครับ
แซ่บเป็นไงบ้าเต็มเล่โป่งไง
แล้วอีโปงไงแล้วลูก
โอ้พี่น้องรอบแรงครับผมรอบแรงครับ
อ๋อกุ้งเบิดเหรอ จอบกินด้วยกุ้งไหมเนี่ยครับไม่ได้จอบกินนะครับ
เอา
เว้ยจะบ้าพอแล้วครับพอแล้วครับนี่ครับ
โอ้พี่น้องเพิ่นมีทุกอย่างครับผมบ่ได้เป็นปลามงปลาหมึกใส่ให้หมดทุกอย่างลูกค้าบ่ต้องวิตกกังวลครับ
คน คนบุบบุบครับคนบุบบุบ
ร้าน อยู่ ตลาดเกษตรเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมซอยเพิ่น
นี่นะครับ
ครับผมซอยเพิ่นนะครับ
เลือดโป่งครับ
ครับแวะไปแวะมากับพ่อกับอุดหนุนเลยนะครับผม
แซ่บครับ
อ้ำแรดแซ่บนัวอยู่เปิดที่ร้านกัน อยู่ที่ตลาดเกษตรสารคามครับผมสี่แยกไฟแดงครับผม
แซ่บจะบอกว่าอะไรครับ
แซ่บจนเว้าบ่ได้เบ้าตังมาเบ้าเต็มเป็นได
ชิมก่อนครับ
ซิมก่อนมี โอ้ยคำเดียวกินอย่างลูกกับเมียมึงเด้
<laughs>
<laughs> อย่าไปแย่งคำเขาพอเฒ่าแล้วเต็มเลยหาได้ลูกกับเมียไป เอาคนละกองเลยกับพ่อเฒ่า เอาพี่น้องมึงบ้าเต็ม โอ้ย ไปจังไหน โอ้ยพี่น้องเอ้ย คำเข่าตาสวดครับผม เป็นที่ไอ้ปงมาตัง
แซ่บครับ
นี่
นัวนัวครับปลาแดก
แซ่บทุกคนก็
พี่กับน้องกินแล้วนะ
มาแล้วครับมาเตรียมกัน
มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ
คำบอกงานหรือเปล่า
ตำทะเลรอบเดึกครับผมพี่น้อง โอ้ยมันนะพี่น้องเอ้ย
อ๋อ กินข้าวในอิ่มนะครับ
เครื่องเน้นๆครับเครื่องเน้นๆ
ครับ ซืนครับผมน้องพี่น้องซืน บอกคำเดียวว่าซืนครับถ้าเจอรุ่นนี้เข้าไปล่ะ โอ้ว่าเตียงกับบ่อตังนี่สัตว์สองคนเลยครับ บ่อตุงกับบ่อเติมไปใส่มือนี่
กุ้งเบิดครับลงบ่ทัน
ลงมาหั่นกุ้งหมด
นี่ครับเครื่องเน้นๆครับ
ไม่เนี่ยผมเลยนะครับเนี่ยบดครับ มีลูกชิ้น
กินได้แซ่บเลยพี่น้อง
มีบะหอยมีเสียนมีมะม่ามีกุ้งครับ เออเผ็ด
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมบอกพี่น้องคนไปอุดหนุนเด้อเต็มเลย
ซอยอุดหนุนให้ปลาแดกอำแลแซ่บนัวด้วยครับ
ครับผม
อย่าลืมไปซื้ออยู่ตลาดเกษตรนะด้วยครับ
ครับผมถ้าเดินทางผ่านไปก็ อย่าลืมอุดหนุนเด้อครับพี่น้องครับแซ่บอีหลีครับผม
ลืมไปซื้อนะครับ ร้าน อำแลแซ่บนัวครับ
ครับ
สมๆจังน้อยครับ
นี่แหละครับ มีทุกอย่างครับผม
มันของบูดด้วยครับบักนาว
<laughs> เอา
สำหรับคลิปนี้กับพ่อสมิธนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือตามกด
ครับ
subscribe นะครับ
ครับผม
อย่าลืมไปซื้อนะครับปลาแดกอำแลแซ่บนัว
อ้ำแรดแซ่บนัว
ผู้ใด
กับ
ครับผม
ผ่านทางอัน
ร้าน สาขาม
สาขามก็ไปซื้อได้นะครับ
ครับผม
ตลาดหยัง
ตลาดเกษตรนะครับ
ตลาดเกษตร
ตลาดเกษตร
สี่
ครับ
ครับ
แยกไฟแดงครับ
ร้านอำแลแซ่บนัวครับ
ขายอะไรบ้างตำ
ครับ ตำทุกอย่าง
ตำกุ้งสด
ขายสุยางครับเป็นตำครับ แต่ว่าบ่ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยครับบ่ได้ยกหม้อไป
ยำกับขายด้วยครับ
<laughs>
ผู้ใดมาติดตามขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมบ้าวเต็ม
เอาไปครับ
สวัสดีครับแซ่บบ่มื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บแห้งครับ
แซ่บครับ
แซ่บครับ
ตำบักหุ่งรอบดึก
แม่นครับ
แซ่บครับ
โอเคครับแซ่บพี่น้อง นี่ครับผมโอ้ยเดินไปได้กินนะพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เครื่องเทศบ่มัน หลาย เต็มอิ่มครับผม40 บาทกินเนี่ยเป็นหมดเฮียนครับ สวัสดีพี่น้องครับผม คลิปหน้าพรไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ